มา เดมูซี่โลเฮ้ย ยังไง มาดิ เออ เออ มาดิ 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 มาดิโอ้ยยังไง มาดิ เอ้ย กัน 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 เริ่มละเริ่มเล่นเป็นละ เริ่มเล่นเป็นละ แต่ขอ เอ้ย เอ้ย เออ มาดิ มาดิ โอ้ ไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้ว โยก โยกไงเอวต้องดีหน่อยต้องเต้นหมอลำเยอะ บวกครับกูรู้นิสัยเริ่มต้นอ่ะ เออ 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 อืม ใช้ไปก่อน หมัดลีโวโบ เดมบูซีโล ปับปับ กามหักไอ้สัตว์ รู้จักซะแล้วกูเต้นหมอลำบ่อยไอ้สัตว์หน้าห้านอ่ะรู้จักเปล่า ที่ไหนหมอลำที่นั่นมีกู อีโปบอกไม่ใช่ เอ้ย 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 อะไรล้วนแล้วเหรอ โอ้ยเฮียอย่า อ้ายกูกำลังโยกเลยสัตว์ แม่งต้องกดจังหวะด้วยสัตว์ไม่งั้นมันจะเป็นค่อยโยกโยกหมัดต่อยทะลุเกาะไอ้เหี้ย เออเออเออลืมไป เอานะ อันตีมาเอออย่าไม่ได้ใช้เดี๋ยวไม่ได้ใช้รู้อยู่หรอก เดี๋ยวไม่ได้ใช้เดี๋ยวไม่ได้ใช้ ข้อเสียของ IPPO ก็อันนั้นรู้ๆอยู่ เออ เออ เออเออ เออเออ หลบเก่งเหรอไอสัตว์ เอลดีเหรอ อืมอย่าอ๋ออ๋อ เออ <laughs> อืมเก็บไข่เก็บไข่ไว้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  เก็บไข่ไว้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  IPPO IPPO ต้องดูถูก IPPO ต้องดูถูก IPPO ต้องดูถูก หนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยหนีไปเรื่อยกูชอบคนวิ่งไปเรื่อย หนีเอ้ยขวา อ๋อโดน เออไม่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  เออ เออ โอ้ เอ้ยเอ้ยโอ้นี่ต่อยแบบสะกดจิต โอ้เต้นเลย โห โคตรเก่ง หมัดเร็วขึ้นก็จริงอ่ะแล้วก็แรงขึ้นก็ถือว่า กลางๆ A บวก A บวกไม่ถึงกับ S นี่แหละไม่รีวิวอะไรทั้งนั้นเล่นให้ดูเลย